เริ่มการถ่าย ก็สวัสดีครับทุกคน ผมแชมป์ อยู่ในช่อง ยังไม่ตั้งชื่อช่องเลยอ่ะ ผมอยู่ในด่าน Lucky Block เห็นว่ามันน่าจนสนใจดี คนมันเยอะไหมเนี่ย โอ้ โคตรเยอะ ไปกัน ที่จริงผมเคยเล่นบ่อยมาก บ่อยบ่อยมาก โคตรบ่อย ทุกคนครับ อันนี้มันโหดไหมเนี่ย <laughs> โคตรโหด แต่ต้องการการบินก่อน ถ้ามือผมบังอะไรไปก็ขออภัยด้วยนะครับ เฮ้ย ออกไป ออกไปจากชีวิตฉัน
นายไม่มีสิทธิ์
ก็ขออภัยด้วยถ้าได้เสียงอะไร หาย โอ้ยนะ ขอความการเมตตา หยอกหยอกไม่พูดหรอกไม่พูดหรอก ก็วันนี้วันอังคาร
วันพฤหัส
วันพุธ
เราก็พูดดิ แม่ใจก็พูดถูก
ก็ขออภัยด้วยที่ผมพูดวันผิด หนานี้
ดึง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 
ก็เสียงสองคนนะ ก็เป็นเสียงแม่ผมแล้วก็น้องผม เอ้ยน้อง มาเร็วดิ มาเร็ว มาเปิดตัว มาเร็ว นี่ไงครับ น้องผมกำลังเล่นวิดีโอบล็อกอาร์ตอยู่ ก็มาเข้าเรื่องกันเลย อันนี้มันช่วยอะไรวะเนี่ย เหมือนพิกกี้ว่ะ โคตรพิกกี้ โคตรพิกกี้ พิกกี้ผมยังไม่กดล็อกอะไรเลยนะ ภาค กดล็อกแต่ภาคหนึ่ง ภาคสองไหมวะ โอ้ย
ทำเล่นด่านอะไร
โอ้ยเบื่อเบื่อ ไม่ค่อยพักเท่าไหร่ ไม่ใช่ทำให้โทรศัพท์พังนะเนี่ย ผมจะเอาไว้อยู่ตรงกลางเพื่อ ไม่แสดงอังกา ไว้ตรงไหนเนี่ย เพลวผมโคตรวิบวับวิบวับเออหยอกหยอกมาเล่นกันต่อ
มันเห่าอะไร
เออ ผมชอบของเร็วๆที่บินได้ น้อง น้อง ช่างอะไรอยู่อะในวิดีโอการอะ
บ้าน
บอก
มันสแกนได้ไหมอ่ะน้องอยากให้แชมป์เข้าไปเล่นด้วย
ได้
แล้วก็
เอ้ยเราอย่าเพิ่ง <laughs> อยากได้ Robux มากเลย ถ้าใครเป็นคนดีให้ Robux ผมจะขอบคุณมากเลยครับโคตรขอบคุณเลย ผมขอสัก200
จำ
Robux ก็พอ หรือ20 Robux 10 Robux 15 Robux ไม่รู้กี่ Robux ถ้าใครอก หนุนผมด้วยการใช้ Robux ผมจะขอบคุณมากเลยนะครับ ID ผม บอกไม่ได้ หนานี้ นายไม่มีสิทธิ์มาสุ่มยักษ์แบบนี้นะ ไม่มีสุ่มหมัดยักกากาก หนานี้ อะไรเข้าตา สู้ตรงนี้
อยู่ในบ้านน้อง
ตายไปซะ ถุงมือทานอสไม่ได้
อะไร เอาไว้ก่อน ผมต้องเริ่มใหม่หมดเลยท่านผู้ชมทุกท่านเลย
ไอฟินับปิดปาก มันกากจริงๆ ก็ปิดท้ายด้วยอันนี้ด้วยกัน ก็บ๊ายบายด้วยนะครับบ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ บ๊ายบาย